สวัสดีค่ะทุกคน คุณที่มองหาผู้ชายสักคนหนึ่ง <laughs> มองหาไปเดินตามถนนรุ่มๆมองๆอย่างนี้ไหม เดี๋ยวนี้เนี่ยคงไม่มีเยอะ ก็จะมองหาในเว็บเดทออนไลน์กันนะคะ แล้วเวลาเลือกเนี่ยนะ เราก็ต้องเลือกคนที่เราชอบ เราถูกใจ เราเลือกที่รูปร่างหน้าตาก่อน หลายๆคนเนี่ยไม่ได้นึกถึงว่าตัวเองอ่ะมีศักยภาพ มีความสามารถ มีการที่พัฒนาตัวเอง อยู่ในแบบที่ผู้ชายที่เรามองหาเนี่ยเขาจะเลือกเรา ยกตัวอย่างเช่น เรามองว่าผู้ชายที่มีอาชีพหมอ วิศวกร มีอาชีพที่เราคิดว่าเป็นคนที่ดี มีรายได้ที่ดี มีชีวิตที่ดี แต่เราไม่ได้ย้อนกลับมามองตัวเองว่าแล้วตัวเราล่ะ เป็นผู้หญิงที่ผู้ชายที่มีอาชีพดีๆเหล่านั้นเนี่ย เขาจะเลือกไหม เราต้องคิดตรงนี้ด้วยนะ คนที่คิดแต่ว่าฉันอยากได้ผู้ชายมีอาชีพหมอ มีอาชีพวิศวกร อาชีพดีๆเหล่านี้เนี่ย เขาก็ต้องเลือกฉัน เพราะฉันเนี่ยเป็นคนนิสัยดี เป็นคนสวย เป็นคนที่เขาอะต้องชอบมั้ง เพราะฉันน่ะเป็นคนที่ดูแลเอาใจใส่ อย่างเงี้ยนะ คนที่เป็นอาชีพเหล่านี้เนี่ย ส่วนใหญ่ที่โบ๊ทรู้มานะ ที่เห็นเห็นเนี่ยนะ เขาก็ต้องดูผู้หญิงที่คุยกันรู้เรื่อง คุยกันในระดับใกล้เคียงกันอย่างเงี้ยนะ ไม่ใช่ว่าเขาอะมีอาชีพนี้ มีรายได้แบบนี้ แล้วไลฟ์สไตล์เขาก็จะเป็นแบบนี้ แล้วเขาจะไปเลือกผู้หญิงที่จะมาเป็นคู่ชีวิตเขาอะแบบที่ไม่เหมือนกันต่างกันโดยสิ้นเชิงคือต่ำกว่าอย่างเงี้ย ไม่คิดว่าเขาจะเลือกแบบนั้นไง ในส่วนของอาชีพเหล่านี้ในเว็บเดทอะนะ ก็อาจจะมีหรืออาจจะไม่มีจริง ก็เป็นไปได้ทั้งนั้นแหละ เพราะสามีโบ๊ทเองเนี่ย เขาเป็นนักวิทยาศาสตร์นะ โบ๊ทก็รู้จักเขาในเว็บเดท แต่ว่าโบ๊ทไม่ได้เป็นคนหา โบ๊ทมีโปรไฟล์ในเว็บเดท เพื่อโบ๊ทเนี่ยจะติดต่อผู้ชายให้กับผู้หญิงคนอื่น สามีโบ๊ทไปเจอ แล้วเขาก็ซื้อข้อมูลของผู้หญิงในเว็บเดท เพื่อที่เขาจะเขียนจดหมายติดต่อส่วนตัว โบ๊ทไม่เคยติดต่อมิสเตอร์ทางเว็บเดทเลย ไม่เคยแชทเลย ไม่เคยดู คือไปลงทะเบียนไว้ แล้วพอผู้หญิงที่โบ๊ทอะช่วยติดต่อให้เขาได้แล้วโบ๊ทก็ลบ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  แล้วเว็บที่มิสเตอร์ไปเจอเนี่ยโบ๊ทลืมลบไง ก็ไม่เคยเข้าไปเช็คเลย เพราะคิดว่าลบหมดแล้วไง ก็เดินได้จดหมายเขาเนี่ยแหละ พอได้จดหมายเขาก็รู้ว่าเออมันมีเว็บเดทอะไรที่หลงเหลืออยู่ก็ไป search ดูแล้วมันเจอเว็บเนี้ยที่เขาเจอซึ่งโบ๊ทก็จำไม่ได้แล้วว่าเป็นเว็บอะไรก็ไปลบออกโบ๊ทก็ถามเขาแหละว่าได้มายังไง เขาก็บอกเขาเสียเงินซื้อ เขาก็ได้ข้อมูลที่อยู่แล้วก็ส่งจดหมายมาหานี่แหละ ก็เป็นบุพเพสันนิวาส <laughs> ก็ได้นะ ตรงนี้นะคะ เมื่อคุณน่ะคิดว่าฉันเนี่ยอยากได้ผู้ชายที่มีอาชีพแบบเนี้ย คุณก็ต้องประเมินตัวเองด้วยว่า แล้วฉันน่ะมีศักยภาพ มีคุณสมบัติ มีการอยากจะพัฒนาตัวเองยังไงแบบไหนนะโป๊ดพูดถึงผู้หญิงธรรมดา ไม่ได้เรียนมาเยอะ บางคนจะคิดอย่างเงี้ย ไม่ได้เรียนมาเยอะ ไม่ได้ใช้ชีวิตที่สะดวกสบาย สุขสบาย แล้วก็มองหาผู้ชายฝรั่งที่คิดว่าจะดึงตัวเองขึ้นมาจากที่ความไม่สบาย ไม่สะดวกสบาย ขึ้นมาให้เป็นคนที่มีความสบาย สะดวกสบายมากขึ้น ชีวิตที่ดีมากขึ้น แต่คุณก็ไม่ได้คิดถึงสิ่งที่บทพูดไปแล้วเหล่านี้ไง ถ้าคุณมองหาผู้ชายที่คุณคิดว่าอาชีพเหล่านี้เขาจะดึงขึ้นมาได้ คุณต้องหันมามองตัวเองก่อน ถ้าเราไม่ได้เป็นแบบที่ผู้ชายเหล่านี้เขาจะเลือก เราก็ต้องพัฒนาตัวเองขึ้นมา การศึกษาคุณไม่ได้จบสูง คุณก็พัฒนาเรียนรู้ตัวเองให้ขึ้นมาจุดนี้ได้ที่เขาจะมองคุณได้อะนะ พูดมาให้คิด มีหลายๆคนแหละที่โป๊ตไปดูไปฟังเขาพูดกันคุยกันนะนะ ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในภาพฝันภาพมโนไงว่าเออฉันต้องได้ผู้ชายที่มีอาชีพเหล่านี้ เป็นวิศวกรเป็นคุณหมอเนี่ย แล้วเขาก็จะดูแลฉันอย่างดีอย่างเงี้ยนะแต่ในความเป็นจริงที่เกิดขึ้นก็มีให้เห็นว่าผู้หญิงที่ไม่ได้มีการศึกษาสูง แล้วได้สามีที่มียศถาบรรดาศักดิ์ก็มีจริงๆ แต่เราไม่ได้รู้เบื้องหลังแล้วเนี่ย ผู้หญิงคนนั้นเนี่ยเขาก็ต้องพัฒนาตัวเองถีบตัวเองขึ้นมา ให้เป็นหน้าเป็นตาของสามีเขาเหมือนกัน ไม่งั้นสามีเขาก็คงไม่เลือกเขาแล้วก็อยู่กับเขา เท่านี้จบ ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ ไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ